สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปอยู่เกม Ran Online นะครับวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับรายละเอียดของ monster ชื่อว่า The Slasher ครับหรือว่า Slasher นั่นเองครับ โดยรายละเอียดของ monster นะครับไอเทมที่ drop นะครับของ Monster Slasher นะครับสิ่งแรกที่มีโอกาส drop นะครับเป็น burr หรือว่าแปรงขัดสนิมครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาเป็น Protection Potion หรือว่าน้ำยาขัดเงาครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาครับเป็น The Emperor Card 1 หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Seed ครับซึ่งอาวุธเลเวล 1 สาย DEX นะครับ ชื่อว่า Seed เนี่ยจะมี drop ทั้งหมด 3 ระดับนะครับเป็นระดับ normal แบบธรรมดา แล้วก็เป็นระดับ high class นะครับ แล้วก็ขั้นต่อมาก็จะเป็นในระดับ rare นั่นเองครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาครับจะเป็น Mace นะครับเป็นไอเทมสำหรับสาย Power นะครับหรือว่าสาย Power นั่นเอง จะมีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับจะมี normal แล้วก็มี high class แล้วก็เป็นแบบ rare นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็น Exorcist ครับเป็นอาวุธสำหรับสาย INT หรือว่าสายเวทมนต์ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่มีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันที่มีโอกาส drop ของ Monster Slasher ครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับ normal แบบธรรมดา แล้วก็ในระดับ high class แล้วก็ ระดับ rare ครับ ไอเทมต่อมาครับที่มีโอกาส drop นะครับเป็น Trainee Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ครับเลเวล 1 มีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับมี normal มี high class แล้วก็เป็นแบบ rare ครับ ไอเทมต่อมาครับเป็น Trainee Bottom ครับเป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ในระดับเลเวล 1 ครับ มีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันที่มีโอกาส drop สำหรับ Monster Slasher ครับ มีในระดับ normal ระดับ high class แล้วก็ระดับ rare นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็น Trainee Glove ครับเป็นถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ครับมีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับเป็น normal high class แล้วก็ rare ครับ ต่อมาครับเป็น Trainee Shoes ครับเป็นรองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับมีในระดับ normal ปกติ แล้วก็เป็นระดับ high class แล้วก็เป็นระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาที่มีโอกาส drop นะครับเป็น The Hermit Card ครับเป็นไพ่ฤาษีขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น Garnet Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมนั่นเอง แล้วก็ต่อมาครับเป็น The Sun Card 1 หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 1 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น Fire Pearl หรือว่าพลอยแดงนะครับใช้สำหรับอัปเกรดอาวุธแล้วก็เครื่องประดับครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมานะครับจะเป็น The Justice Card 1 หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น The Star Card 1 ครับเป็นไพ่ดวงดาวขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น Luxury Protection Potion ครับเป็นน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ใช้สำหรับอัปเกรดชุด ต่างๆของผู้เล่นครับ ไอเทมต่อมาครับเป็น Low Begdu Crystal ครับเป็นผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น The Emperor Card 2 หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น Low Serac Crystal ครับเป็นผลึกเซรักแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น The Hermit Card 2 หรือว่าไพ่ ฤาษีขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น HP Recovery Can ครับเป็น น้ำยาสำหรับฟื้นฟูค่า HP หรือว่าเลือดของผู้เล่นครับ ต่อมาครับเป็น Low Hala Crystal ครับเป็นผลึกฮัลลาแบบอย่างต่ำครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น The Sun Card 2 ครับเป็นไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 2 ครับที่มีโอกาส drop สำหรับ Monster Slasher ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น MP Recovery Can หรือว่า Magic Point นั่นเองครับใช้สำหรับฟื้นฟูค่า Magic Point ของเราครับ ต่อมาครับไอเทมที่มีโอกาส drop นะครับเป็น The Justice Card 2 หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น HP Recovery Can ครับเป็น น้ำยาสำหรับฟื้นฟูค่า Stamina Point ของผู้เล่นครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น The Star Card 2 ครับเป็นไพ่ดวงดาวขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น Fire Iron ครับเป็นแร่ธาตุเหล็กสำหรับอัปเกรดแร่ธาตุต่างๆในชุดของผู้เล่นครับ ต่อมาครับ เป็น The Emperor Card 3 หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 3 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น Iron ครับหรือว่าแร่ธาตุเหล็กนั่นเอง ใช้สำหรับอัปเกรดแร่ธาตุของชุดของผู้เล่นครับ ต่อมาครับเป็น The Hermit Card 3 หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาครับเป็น Fire Sodium ครับเป็นแร่ธาตุโซเดียมสำหรับอัปเกรดแร่ธาตุต่างๆในชุดของผู้เล่นครับ ต่อมาครับเป็น The Sun Card 3 หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาครับเป็น Fire Crystal หรือว่าผลึกคริสตัลแบบอย่างดีครับ ต่อมาเป็น corn หรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ แล้วก็ต่อมาเป็น The Strength Card 1 ครับเป็นไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาเป็น egg หรือว่าไข่นั่นเองเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับเพิ่มสถานะต่างๆให้กับผู้เล่นครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาเป็น The Wheel of Fortune Card 2 หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น The Chariot Card 2 หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับเป็น The Hangman Card 2 หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 2 ครับ แล้วก็ต่อมาเป็น The Temperance Card 2 หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 2 ครับ ไอเทมที่ต่อมานะครับเป็น The Strength Card 2 ครับเป็นไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 2 ครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น The Wheel of Fortune Card 3 หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาครับเป็น The Chariot Card 3 หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น The Hangman Card 3 หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาที่มีโอกาส drop สำหรับ Monster Slasher ครับเป็น The Temperance Card 3 หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 3 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับเป็น The Strength Card 3 หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับที่มีโอกาส drop สำหรับ Monster Slasher ครับคือ Adonisius Bracelet B แบบ 5 ชั่วโมง หรือว่ากำไล Adonisius แบบ B ครับในรูปแบบ 5 ชั่วโมงครับ ซึ่งมีเพิ่มค่า EXP 50% แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟู HP MP SP ครับอย่างละ 0.6% ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียด monster ครับสำหรับ Monster Slasher ครับไม่ว่าจะเป็นไอเทม drop ต่างๆครับที่มีโอกาส drop สำหรับ monster ตัวนี้ครับก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มาเล่นเกม Ran ออนไลน์ครับแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับในการที่ประกอบในการเล่นครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมทุกท่านครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ